หลังจากรอคอยมานานนะคะ วัคซีนโควิด -19 ก็เข้ามาแล้วทยอยเข้ามาแล้วก็หลายๆคนได้รับการฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือประเทศไทยก็สั่งเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ทยอยฉีดกันไปจำนวนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ประเทศไทยฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกไปนะคะ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนี้มีประชาชนในกลุ่มเสี่ยงเบื้องต้นเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วหลายหมื่นราย แล้วก็มีการทยอยฉีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังฉีดวัคซีนมันคืออะไรคะอาการไม่พึงประสงค์
ค่ะจริงแล้วคำว่าอาการไม่พึงประสงค์นะคะหลังจากได้รับวัคซีนนะคะจริงๆมีชื่อภาษาอังกฤษเราเรียกย่อว่า
ค่ะ
AEFI นะคะเอาคำย่อไปแล้วกันเพราะว่าคำจริงมันยาวนะคะซึ่งก็คืออะไรคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากได้รับวัคซีนซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้คือเราต้องมาพิจารณากันอีกทีนึง
อืมค่ะ อืม อ๋อ อาจจะไม่เกี่ยวกับอาการที่เกิดจากฉีดวัคซีนก็ได้
ใช่เช่นบางคนอาจจะวิตกกังวลจัดก็คือเป็นลมไป
อ๋อเราก็นับว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์
เราก็ต้องนับไว้ก่อนว่ารวมเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์จากฉีดวัคซีนเราเข้าไปดูทีว่าเป็นจากตัววัคซีนหรือเปล่านะคะบางคนคื
อ่า ค่ะค่ะ อ๋อ
อกังวลปุ๊บก็เป็นลมไปเลยอย่างเงี้ยยังไม่บางคนอาจจะยังจิ้มไปแล้วก็เสร็จปุ๊บเป็นลมนะคะหรือ
อ๋อแล้วก็เลยนับรวมมาเป็นตัวเลขที่เห็นเมื่อกี้อ๋อ
นับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่ามันเกี่ยวไม่เกี่ยวและเป็นแบบรุนแรงหรือเปล่านะคะหรือว่าเมื่อกี้บอกพี่ปอไปว่าอย่างเช่นฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บ30
ค่ะ
นาทีได้ไม่มีอะไร
ค่ะ
เดินไปออกนอกพยาบาลปุ๊บตกท่อ
อ๋ออันนั้นเราก็นับ
อันนี้ก็ต้องนับว่าเป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังจากฉีดวัคซีนแต่เดี๋ยวเรากรรมการพิจารณาอีกทีว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวก็ได้เช่นอะไรเช่นฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเวียนหัว
เออ อ๋อ ค่ะ เป็นไปได้เลยเดินเซ
พอเวียนหัวเสร็จเลยไปตกท่อ
ใช
อัน่นี้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าไม่ได้เวียนหัวท่อไม่ดีอันนี้เรื่องของท่อนะคะอันนี้คือไม่เกี่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือ
เออ อันนี้เรื่องของท่อ <laughs> จริงจริง ค่ะ
ภาพรวมของที่เราจะเรียกเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลังจากฉีดวัคซีนค่ะ
อืม แล้วอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนผู้ป่วยเขาจะมีอาการอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการแพ้วัคซีนมันจะเป็นกรณีแบบไหนถึงจะคือที่เขามองว่าถ้ามันแพ้ขนาดเนี้ยอาจจะไม่สามารถฉีดวัคซีนเข็มต่อไปได้อย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ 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 ก็อาจจะขอแบ่งว่าเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยขอแบ่งเป็น2กลุ่มก่อนนะคะกลุ่มแรกเราจะเรียกว่าอาการข้างเคียงหรือผลข้างเคียงนะคะซึ่งอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเหตุการณ์ที่คาดเดาได้อยู่แล้วล่ะว่าจะน่าจะต้องเกิดจากวัคซีนนะคะเช่นอะไรเช่น
อืม ค่ะ อืม อืม
ถ้าเป็นบริเวณที่ฉีดคือปวดบวมแดงร้อนอันนี้คือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่า
ค่ะ ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมี
จะต้องเกิดนะคะโดยเฉพาะในบางวัคซีนหรือในบางการศึกษาเนี่ยอาจจะมีได้ถึง20%ถึง30%เลยทีเดียวอันนี้คือไม่แปลกนะคะหรืออีกอาการข้างเคียงอันนึงเราเรียกว่าอาการข้างเคียงตามระบบนะเช่นมีไข้คลั่นเนื้อคลั่นตัวเพลียไม่มีแรงนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
มีแบบเวียนศีรษะนะคะซึ่ง
ค่ะ
อาการทั้งหมดนี้ที่เราเรียกว่าอาการข้างเคียงเนี่ยมักจะเป็นไม่รุนแรงนะคะแล้วก็จะเป็นอยู่
อืม
1-2 วันเต็มที่ก็ 3 วันนะคะแล้วก็จะหายได้เองฉะนั้นถ้าเราประเมินแล้วว่าท่านที่ฉีดวัคซีนไปแล้วมีอาการแบบนี้ที่เราเรียกว่าอาการข้างเคียงเนี่ยก็สามารถให้วัคซีนเข็มที่2ได้นะคะคือไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
แล้วก็หาย อืม อืม อันนี้ไม่มีปัญหา
จะต้องเกิดอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกก่อนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้ฉีดต่อได้
ฉีดต่อได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าแพ้ละนะคะก็คือเป็นการแพ้วัคซีนหรือว่าเป็นส่วนประกอบของวัคซีนนะคะซึ่งหมายถึงว่าเป็นปฏิกิริยาแพ้นะคะซึ่งการแพ้เนี่ยก็คือเกิดได้หลายรูปแบบมีความรุนแรงได้ตั้งแต่น้อยไปมากนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ที่มากที่สุดเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษคือ anaphylaxis
อา
นะคะอันนี้คือกลุ่มที่2นะคะซึ่ง
ค่ะ
anaphylaxis เนี่ยมันก็จะเกิดเร็วภายใน30นาทีนะอันนี้ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกท่านที่ฉีดวัคซีนเราถึงจะต้องให้นั่งอยู่ตรงนั้นสังเกตอาการ30นาทีเพราะเราจะกลัวว่าเกิดอาการแพ้แบบรุนแรงที่เราเรียกว่า anaphylaxis นะคะซึ่ง
อื ม อ๋อ อืม ค่ะ
ถามว่ามีอะไรบ้างนะคะในข้อแรกก็คือในกลุ่ม A ที่จะวินิจฉัย anaphylaxis เนี่ยจะมีอาการทั้งหมด4ระบบ
อืม
แต่เราจะต้องมีอย่างน้อย2ใน4นะคะ
ค่ะ
4ระบบนั้นมีอะไรบ้างนะคะอันแรกก็คือมีอาการทางผิวหนังหรือเยื่อบุนะคะก็จะเป็น
อืม
ผื่นโดยเฉพาะผื่นลมพิษ
อา
นะคะก็คือจะเป็นผื่นลมพิษผื่นแดงคันหรือว่ามีอาการบวมนะคะของปากของลิ้นหรือว่าเพดานอ่อนเป็นต้นอันนี้ระบบแรกนะคะ
อ๋อ อ๋อๆ
ระบบที่2คืออาการของระบบทางเดินหายใจนะคะบางคนก็จะมีคัดจมูกน้ำมูกไหลมีหอบเหนื่อยนะคะมีเสียงแหบหายใจมีเสียงแบบหวีดนะคะหวีดหวีดได้นะคะแล้วก็มีการลดลงของระดับออกซิเจนนะคะอันนี้ระบบที่2นะคะต่อไประบบที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของความดันเลือดที่ลดลงนะคะหรือว่ามีอาการของระบบ
อืม อืมๆค่ะๆ
การทำงานอื่นล้มเหลวเช่นบางคนจะเป็นลมไปนะคะหรือว่ามีอุจจาระปัสสาวะราดคือควบคุมไม่ได้นะคะ
อืมๆ อืม
แล้วก็ระบบที่4คือเป็นอาการของระบบทางเดินอาหารก็คือจะมีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนอันนี้คือ4ระบบถ้ามี2ใน4และเกิดค่อนข้างเร็วภายใน30นาที
ค่ะ
เราจะคิดถึงว่าเป็นอาการแพ้แบบรุนแรงที่เราเรียกว่า
แพ้
anaphylaxis นะคะซึ่ง
อ๋อ
ประเด็นความสำคัญนะคะของการวินิจฉัย anaphylaxis เนี่ยก็คือเราจะ
อืม
ไม่ให้ฉีดเข็มที่2ที่เป็นยี่ห้อเดิม
อ๋อแต่หมายความว่าฉีดยี่ห้ออื่นได้ในเข็มที่2 ไหมอาจารย์
เพราะว่า จากยี่ห้อนี้จากตอนนี้ที่เรามีซิโนแวคกับแอสตราเนี่ยส่วนผสมของ
ค่ะ
ทั้ง2วัคซีนที่อยู่ใน
ค่ะ
วัคซีนทั้ง2อันเนี้ย
อา
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันคือไม่เหมือนกันเลยเพราะนั้นสามารถฉีดได้นะคะอันนี้เมื่อกี้ที่เราคุยไปแล้วว่าเป็นข้อ
อ๋อ ค่ะ อาๆค่ะ
A คือเอา2ใน4กลุ่มเมื่อกี้นะคะแต่จะมีข้อ
อืม
B ที่เราพูดไว้อันนึงก็คือในกรณีที่อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆตามเมื่อกี้ที่พูดไว้แต่ถ้าเราจะมีคณะกรรมการพิจารณาอีกทีหนึ่ง
อืมๆๆๆค่ะ อา
นั้นถ้าถึงแม้ไม่ตรง2ใน4ข้อเมื่อกี้แต่ว่ากรรมการพิจารณาแล้วว่าเป็นแพ้แบบรุนแรงชนิด anaphylaxis เนี่ย
อืม
เราก็จะแนะนำแบบนี้ก็คือในเข็มที่2เนี่ยให้เปลี่ยนยี่ห้อ
ยี่ห้อไป
หรือว่าเปลี่ยนคือเปลี่ยนแบบถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าท่านฉีดซิโนแวคอันแรกเข็ม2ก็ให้เป็นแอสตราเป็นต้นนะคะ
อืม อื มอืม
หรือว่าเข็มแรกเป็นแอสตราเข็ม2ก็เป็นซิโนแวคนะคะแล้วก็นับเข็มที่2นั้นต่อว่าเป็นเข็มที่2ได้เลยคือไม่ต้องนับ1ใหม่
ค่ะ เพราะเข้าใจว่าถ้าคนที่เขาแพ้หนักๆเหมือนหวาดไปเลยนะอาจารย์บางทีก็กลัว
ใช่เขาก็คงไม่ได้อยากได้อีกรอบ
อันนี้ก็เป็นความสมัครใจก็แล้วแต่นะคะแต่ก็อย่ากังวลไปเพราะว่าคุณหมอก็มีวิธีการเห็นไหมคะเข็มแรกยี่ห้อแรกแพ้ก็เข็ม2ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
นะคะ ใช่
ก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะคะ